จ้ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกตามเคยนะจ๊ะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเหมือนเดิมนั่นเลยจ้ะ คือว่าในสภาวะปัจจุบันนี้นะคะศาสนานั้นได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนื่องจากว่าศาสนาในปัจจุบันที่เรานับถือที่เราปฏิบัติกันนั้น ไม่ใช่ศาสนาพุทธที่แท้จริง แต่ว่า จะออกไปทางด้านลัทธิพราหมณ์ฮินดูนะลัทธิพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะทำการสักการะบูชาวัตถุไหว้วัตถุปลุกเสกเครื่องรางของขลังทำพิธีกรรมขอฝนขอความร่ำขอความรวยขอกับวัตถุนะ ไหว้ผีสางนางไม้นี่คือลัทธิพราหมณ์หรือฮินดูนะ ซึ่งไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้วทำไม ลัทธิพราหมณ์นี้จึงถูกนำมาใช้ในศาสนา ที่เรียกว่าศาสนาพุทธ เพราะอะไรเพราะว่า แนวทางการหรือว่า กรอบของศาสนาพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ ได้เริ่มต้นจากการที่ว่าไม่ได้เกิดจากผู้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ก็เลยคิดว่าจะนับถือศาสนาพุทธนี่แหละนะ ฝ่ายปกครองของเราก็ ก็เอาศาสนาพุทธมาใช้แต่ทีนี้ ก็ต้องมีพระใช่ไหมมีพระผู้รู้ทีนี้พระที่ไปบวชจริงๆก็ไม่ใช่ผู้รู้รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ไปเรียนรู้มาจากประเทศอินเดียซึ่ง ซึ่งว่ายังไม่ได้รู้ด้วยตนเอง นะรู้มาจากหนังสือรู้มาจากตำรารู้มาจากคนบอกเล่าบอกกล่าวมาแล้วก็มาประติดประต่อกัน ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้บรรลุธรรมจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อนำมาใช้ในการปกครองบ้านปกครองเมืองตั้งเป็นองค์กรศาสนาแล้วนะ ก็เลยเขียนคิดเองปรุงเองแต่งเอง นะเห็นประเทศนั้นทำอย่างนี้เห็นประเทศนี้ก็ทำก็คือว่าเป็นศาสนาที่เลียนแบบมาโดยไม่ได้แยกแยะว่าพุทธศาสตร์พุทธจริงนี่เป็นอย่างไรเราก็นับถือกันมาเป็นเวลาเนิ่นนาน นะเรื่องของศาสนานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะมาว่ากันเล่นๆหรือจะตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยงานเล่นๆขึ้นมาพอได้ มีอ่าพอได้มีมีพระมีอะไรหน้าที่การงาน พอได้เรียกทรัพย์เรียกสมบัติอะไรให้คนได้เชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยเป็นเป็นศูนย์รวมจิตใจให้แก่ประชาชนแต่จริงๆแล้วนั้นไม่ใช่พุทธที่แท้จริง เราคิดปรุงแต่งขึ้นมาเองว่าเป็นพุทธนะแต่เราไม่ได้มีใครที่จะบรรลุธรรมได้ ดังนั้นในเมื่อเวลาผ่านไปคำว่าพุทธก็ค่อยหมดลงหมดลงหมดลงพระก็ ผู้ที่เข้ามาบวชในศาสนา ไม่ มาบวชในศาสนาเนี่ยถ้าถ้าไม่สมัครใจจริงๆหรือไม่ได้เกิดจากจิตจากใจอันบริสุทธิ์จริงๆก็จะกลายเป็นว่าจะบวชเข้ามาเพื่อจะ หากลอุบายในเรื่องของเป็นอาชีพของศาสนาหรือเป็นอาชีพของสงฆ์ นะเพราะอยู่ในศาสนานั้นจริงๆแล้ว ถ้าอยู่กับ ถ้าอยู่แต่ในวัดล่ะแล้วมันจะน่าเบื่อ ไม่มีใครไม่มีอะไร สนุกสนานก็เลยออกอุบายกันขึ้นมาว่าจะต้องมีดนตรีลิเกหมอลำเข้ามาอยู่ในศาสนานะนั่นนั่นก็เพราะว่าเป็นศาสนาปรุงแต่งมีกลอุบายหลอกล่อนะคำว่าหลอกล่อให้คนเข้าวัดเนี่ยจริงๆแล้วเข้าไปก็ไม่ได้เข้าถึงวัดไปตามการหลอกล่อเห็นเห็นมนุษย์เป็นนกเป็นหมูเป็นปวกล่อเหยื่อล่ออะไรเข้าไปในศาสนา เมื่อเวลาผ่านไปนะนักบวชทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มคิดกลอุบายต่างๆว่าจะหาเงินหาทองอย่างไรนะก็มีการมีการมอบยศมอบตำแหน่งให้พระสิ่งเหล่านี้เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ของพระสงฆ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามากที่สุดคือเรื่องยศ ให้เราสังเกตถ้ามียศนี่เหมือนข้าราชการครูทหารครูนะแม่ชีจะถนัดทางครูคนรู้ประสบการณ์จากครูมาว่า ถ้าเป็นครูนี่เขาจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนยศกัน ในแวดวงของคุณครูนี่จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อถึงบุญเดือนแปด นะบุญเดือนแปดเนี่ยใครบ้างจะได้สองขั้นใครจะได้สองขั้นจะเริ่มทะเลาะกันจะเริ่มหาเรื่องหาราว บูลลี่คนนั้นมูลี่คนนี้เกิดขึ้นนะนั่นคือเป็นสาเหตุของความขัดแย้ง นั่นมันเป็นเรื่องของโลกแต่ทีนี้ถ้าในเรื่องของศาสนาแล้วนะพระนี่จะต้องวางลาภวางยศวางทรัพย์วางสมบัติไม่มีอะไรครอบครองเป็นของตนเอง นะเป็นผู้หลุดโลกหนีโลกหนีจากความทุกข์เพราะโลกนี้มันเป็นโลกแห่งความทุกข์นะ ทีนี้ เมื่อเมื่อมาอยู่ในศาสนาเมื่อศาสนามียศนั้นก็เริ่มผิดแล้วเมื่อมียศมันก็จะต้องมีการหายศวิ่งเต้นหายศหาตำแหน่งถ้ามีตำแหน่งน้อยหน่อยก็อายคนกลัวคนจะไม่นับถือใช่ไหมก็เลยมีการวิ่งเต้นหายศการที่จะวิ่งวิ่งเต้นหายศก็ต้องเสียเงินใช่ไหมก็ต้องใช้เงินในการวิ่งเต้นเต้นหายศเพื่อว่าจะค่าลายเซ็น ค่าลายเซ็นนี่ก็ต้องมีเงินไปเป็นกระสอบกระสอบนะจึงจะได้ที่ที่รู้ในเรื่องของการวิ่งเต้นนั้นก็เพราะว่าเราเป็นโยมเราเคยเป็นโยมมาก่อน แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยก็จะบอกว่าเก็บเงินเพื่อเพื่อการที่จะเอาไปซื้อยศเรี่ยไรจากญาติโยมจากพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยเพื่อจะเอาไปซื้อยศท่านก็บอกว่าโอ้ยวัดอื่นเพิ่นก็มียศนั่นยศนี่เนาะวัดเฮาคันบ่มียศหรือก็อยากอายเพิ่นซั่นซี้นะก็ต้องเก็บเงินเก็บทองไปซื้อยศให้พระ อันนี้ประเจิดประเจ้อโจ่งแจ้งเลยไม่ได้ปิดบังอำพรางเรื่องยศแม้กระทั่งได้ยศแล้วนี่พระเขายังมาฉลองอีก ฉลองยศเรียกทรัพย์เรียกสมบัติอีกว่าเป็นงานบุญฉลองยศ คนก็ไปผูกของผูกแขนผูกอะไรให้ก็ได้เงินอีกนะนี่คือเป็นอุบายการหาเงินของ ผู้เข้ามาบวชในศาสนาซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นพระก็ไม่ใช่เพราะพระนี่จะเป็นผู้ที่ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกเส้นเชิงได้จะไม่มีกิเลสอยู่ในหัวใจจะไม่มีความอยากได้ทรัพย์อยากได้สมบัติอะไรเลย นะคือว่า ไม่ไม่ได้กลัวเกรงว่าคนจะไม่นับถือถ้าไม่มียศเพราะรู้ว่ายศนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นหัวโขนที่เขาเอามาสวมให้ อ่าทำให้ให้คนเรานี่มีงานมีการทำยศนั่นตำแหน่งนี่เป็นเรื่องของตำรวจทหารครูบาอาจารย์เขาจะมียศเพื่อที่จะได้เงินเดือนสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ข้าราชการต่างๆก็เรียกว่าเป็นข้าทาสบริวาร ทำงานให้แก่ประเทศใช่ไหมแต่ทีนี้ในเรื่องของพระสงฆ์เนี่ยมาบวชแล้วเหนือโลกแล้วไม่ได้เป็นข้าทาสบริวารของใคร แต่รับผลทานสอนให้คนรู้จักปลงรู้จักวางตรงนี้แหละตรงที่ว่าผลทานนั้นไม่มีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ พระสงฆ์จะหลอกล่อหาเงินไปซื้อยศนั่นก็คือว่าเมื่อมีผลทานเกิดขึ้นนะเขาบอกพระเกิดกิเลสก็เลยมอบใส่ซองให้พระซะหรือไม่ก็ไม่ให้พระรับเงินซะตรงนั้นก็ไม่ถูกต้องนะเป็นเพียงแค่ความคิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้เท่านั้นเองจริงๆแล้วถ้าพระไม่มีกิเลสนะ จะมียศเท่าไหร่ก็ได้จะมีเงินเท่าไหร่ก็รับได้แต่ปัจจัยเงินทองนั้นท่านจะนำไปช่วยเหลือมวลมนุษย์นี่คือเรื่องของเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่กำเนิดมาก็เพื่อที่จะช่วยมวลมนุษย์เท่านั้นจึงสั่งสอนให้มนุษย์นี้รู้จักกินรู้จักทานเพื่อจะนำปัจจัยเงินทองไปช่วยช่วยเหลือคนที่เขาลำบากยากจนนั่นเองนะเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของศาสนาว่าศาสนาที่แท้จริงนั้นจะต้องเป็นอย่างไรที่ที่เริ่มและก็ผิดมากที่สุดก็คือเหล่าพระสงฆ์ของเราทั้งหลายเนี่ยจะเริ่มมีการขอยศขอตำแหน่งวิ่งเต้นเมื่อวิ่งเต้นหายศแล้วจะหาเงินมาจากไหนพระก็เลยตั้ง ตั้ง คิดวิธีการจะหาเงินหนึ่งทำรูปเหรียญหล่อขายสองสร้างโน่นสร้างนี่เพื่อที่จะหาเงินเพื่อที่จะรับได้รับรายได้จากการก่อสร้างเช่น ได้เหลือเงินเหลือเงินทอนเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นแบ่งกันกับพวกนายทุนทั้งหลายนี่ก็เป็นอุบายในการหาเงิน ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้พระสงฆ์มามีอาชีพหาเงินอย่างนั้นนั่นมันก็เลยผิดหลังจากนั้นแล้วมันได้เงินมันได้ไม่ ไม่มากพอก็ต้องมีรูปหล่อเหรียญขายทำพระพุทธรูปขายเพราะพระพุทธรูปมันได้กำไรงามลงทุนเท่าไหร่ก็ไม่มีการตรวจสอบจะหลอกล่อไปว่าห้าล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านสี่พันล้านห้าพันล้านก็ได้แต่สร้างจริงๆนั้นไม่กี่กระตังก็มีนี่คือการหลอกลวงมนุษย์ซึ่งเหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายนั้น ไม่มีศีลไม่มีธรรมนะ ดังนั้นในลักษณะเช่นนี้หรือกรอบของศาสนาที่ออกแบบมาแบบนี้แล้วนั้น มันจึงเป็นเส้นทางไปสู่ความเสื่อม มีแต่การหลอกการลวงการต้มการตุ๋น แล้วบอกว่าอันนี้ขลังอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ไปกราบตรงนั้นไหว้ตรงนี้จะได้สมสำเร็จอะไรต่างๆ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยเราได้เลย แต่ในธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า จะสร้างอะไรก็สร้างขึ้นมาพออยู่พอเพียง ไม่ได้ให้อยู่แบบหรูหราสู่สุขสบาย แต่พระสงฆ์ในปัจจุบันนี้จะติดหรูรถหรูบ้านโกโก้ ที่นาเยอะๆ ที่ดินแปลงใหญ่ๆนะจะอยู่นอนห้องแอร์สุขสบาย เสวยอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ อ้วนพีเหมือนหมูตอนเห็นไหม เหล่าพระสงฆ์จะเป็นอย่างนั้น นั่นคือไม่ใช่เรื่องของศาสนาที่แท้จริง ในที่สุดผลสุดท้ายพระสงฆ์เขาก็จะ เอาปัจจัยเงินทองนี่ยักยอกออกไปให้ภรรยา นะให้ภรรยา สุดท้ายมีหวังหวังเพื่อว่าจะมีครอบครัว มีเงินมีทองแล้วหาเงินสร้างครอบครัวของตนเองสร้างบ้านมีรถมีที่ดินเยอะๆ มีหน้าที่การงานได้เงินแล้ว คนที่หนีทันก็ทัน แต่คนไหนที่โลภมากไม่ยอมสึก คนนั้นก็จะถูกจับได้นั่นเอง ผลสุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้ทุกราย เพราะกรอบศาสนาเขาตั้งไว้แบบนี้ นะมีเงินขายรูปขายเหรียญขายหล่อขายโน่นขายนี่ตั้งเป็นเป็นด่านเป็นด่านเป็นด่านอ่าแหนี่มันเป็นด่างแหที่ว่าแหมันตาถี่มากนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ศาสนา จากเหตุการณ์ในเรื่องของวงวงการผ้าเหลืองเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า วิธีการต่างๆนั้น ไม่ถูกต้องตามหลักคำคำสอน ผู้ที่รู้ก็รู้อยู่ว่ามันผิดเพี้ยนจากคำสอน แต่ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าทรัพย์สมบัติลาภยศที่ได้มานั้นควรจะไปทำอะไร พระสงฆ์นี้จะมาเป็นหลักเป็นหลักเป็นแกนยึด ถ่วงดุลระหว่างคนรวยกับคนจน เพราะฉะนั้นเมื่อคนรวยให้ผลทานมาทำบุญทำทานมานะ ทำบุญทำทานมาก็เพื่อที่จะเอาไปช่วยคนจน คนจนถูกได้รับการช่วยเหลือคนจนก็อยู่ดีกินดีมีสุข แต่ในศาสนาปัจจุบันเขาไม่ช่วยเหลือคนจน แต่เขามีเงินมีทองเขาก็จะไปซื้อตำแหน่งซื้อยศเอาไปให้ลูกให้เมีย ให้ครอบครัวให้ภรรยาให้กิ๊กให้ก๊อกให้กักไปเห็นไหมมันจึงไม่ใช่ศาสนาที่แท้จริง จึงเป็นปัญหาเกิดขึ้น ถ้าจะให้หมดปัญหาความยากจนของประชาชน ศาสนาพุทธต้องเข้ามาช่วยเหลืออย่างแท้จริง คือเหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายจะต้องลดละปล่อยวางลาภยศวัตถุเครื่องรางของขลัง ต่างๆ อย่าเป็นข้าทาสบริวารของโลก มีเงินมีทองเข้ามาทำบุญทำทานก็เก็บสะสมไว้แต่ไม่ให้สะสมไว้เป็นของเราเป็นกองบุญเพื่อจะนำผลทานนี้ไปช่วยเหลือมวลมนุษย์เท่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเงินปัจจัยเงินทองของญาติโยมไปเป็นของส่วนตัวเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์ หลอกลวงประชาชนมีโทษ ผิดอย่างมหันต์โทษทั้งทางโลกโทษทั้งทางธรรมเพราะว่ามันจะจองกรรมจองเวรกันคนที่มีทรัพย์มีสมบัตินำมาทานก็จะไปจองกรรมจองเวรกับพระเพราะว่าพระนั้น เอาทรัพย์สมบัติของเราไปบำรุงบำเรอตนและครอบครัวของตนเท่านั้นเป็นการหลอกการลวงการต้มการตุ๋นไม่ใช่ศาสนาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นศาสนาเปรียบเสมือนดาบสองคมถ้านำมาใช้ไม่ถูกที่ถูกทางมันก็จะเป็นภัยแก่ตัวเราแก่ประเทศชาติบ้านเมืองทำให้บ้านเมืองนี้สามารถที่จะล่มจมหายนะได้แต่ถ้าหากว่าเป็นศาสนาที่แท้จริง จริงแท้แน่นอนแล้วพระไม่มียศนะจำเอาไว้ว่าพระห้ามมียศพระห้ามขายรูปขายเหรียญห้ามเป็นพ่อค้าห้ามเป็นนักธุรกิจห้ามเป็นนายทุนห้ามมีเงินห้ามมีทองเงินทองน่ะมีแต่เก็บไว้ช่วยเหลือมวลมนุษย์เท่านั้นนี่คือหน้าที่ของพระสงฆ์โดยตรงนะ แล้วก็สำหรับในช่วงต่อไปก็จะมาพูดคุยอีกในเรื่องของอ่าศาสนาที่มีกรอบเขียนไว้นี้เพื่อเพื่ออะไรเขาตั้งกรอบขึ้นมาเพื่อจะกักขังสงฆ์ไว้ให้พระสงฆ์นั้นหาผลประโยชน์ให้แก่ตัวเขาเองก็คือพวกนายทุนต่างๆที่เข้ามาทำธุรกิจในศาสนา นะพระสงฆ์ต่างๆที่ แล้วก็จะได้รับส่วนแบ่งเขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อันนั้นหลวงพ่อเอาเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำพิธีกรรมพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรมสะเดาะเวรนี่เป็นเรื่องของการหาเงินของพระเท่านั้นจริงๆแล้วเรื่องกรรมเรื่องเรื่องเวรของใครของมันใครทำกรรมอันใดไว้คนนั้นจะต้องได้รับกรรมไม่มีใครที่จะมาล้างกรรมให้เราได้นอกจากเราจะหยุดการกระทำที่สิ่งไม่ดีของเราเองนะจ๊ะก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะสาธุสาธุสาธุ